Hello students, welcome to English subject. How are you? Are you okay? I think you will be okay. ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน ก็มาพบกับคุณครูยอดอีกครั้งนะคะ กับวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นป .หก ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของ food vocabulary หรือว่าคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาหารนั่นเองนะคะ คำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาหารก็จะรวมถึงผักและผลไม้แล้วก็เครื่องดื่มนะคะด้วยนะคะ เนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันจ้าค่ะสำหรับเนื้อหาสาระแล้วก็คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการทำใบงานก็จะมีดังนี้ค่ะ เบียร์ เครื่องดื่มเบียร์ สลัด สลัดผัก vegetable ผัก mint ใบสะระแหน่ potato มันฝรั่ง tomato มะเขือเทศ bread ขนมปัง butter เนย cheese เนยแข็ง โดนัท ขนมโดนัท cake ขนมเค้ก ice cream ไอศกรีม chocolate ช็อกโกแลต apple แอปเปิ้ล cherry เชอร์รี่ banana กล้วย orange ส้ม rice ข้าว tea น้ำชา orange juice น้ำส้ม coffee กาแฟ drinking water น้ำดื่ม milk นม wine เครื่องดื่มไวน์ Spaghetti สปาเกตตี shrimp กุ้ง fish ปลา chicken ไก่ ham หมูแฮม egg ไข่ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบงานที่นักเรียนจะต้องทำวันนี้นะคะ ค่ะสำหรับการทำใบงานในวันนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนเขียนคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารนะคะ เครื่องดื่มผักผลไม้นะคะ ต่อไปนี้นั่นเองนะคะ ก็ตะกี้เนาะเราได้เรียนกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาและก็คำศัพท์นะคะนักเรียนสามารถก็ดูย้อนหลังนะคะ แล้วก็นำคำศัพท์มาใส่ได้เลยนะคะ ค่ะนักเรียนคะก็สำหรับใบงานนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย กู๊ดบายค่ะ